ที่นี้มานะครับ ปุ้มเปี้ยมนะครับ มาปุ้มเปี้ยมมา ร้าน กู้อะก้อนะครับ นี่นะครับ ร้านของเสียจื้อนะครับป่าจื้อนะครับ พอดีก็ นี่ครับร้านนะครับ ร้าน มีกาแฟ ลาเต้อะไรมากมายครับของใช้นะครับ ของฝากมีเพียบนะครับ นี่นะครับเดินมานะครับ นี่ อยู่ที่ปุ้มเปี้ยมนะครับ เขตอำเภอพบพระนะครับ นี่ นะครับมาแล้วครับนี่ ของมากมายนะครับผ้าเสื้อกระเป๋านี่ อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับ นี่มาพักผ่อนครับนี่ พักผ่อน นะครับ
ร้านกาแฟของฝาก
อันนี้ร้านกาแฟ
ฝากร้านกาแฟ
ร้านกาแฟนะครับ นี่เจ้าของร้านครับป่าจื้อครับป่าจื้อเจ้าของร้านอื้อฮะก้อนะครับ
กูฮาก้อ
กูฮาก้อนะครับ ขอโทษครับพูดผิดไปนะครับนี่เจ้าของร้านนะครับ มีมากมายครับของฝากนะครับ ของปุ้มเปี้ยมนะครับ เดินดูนะครับนี่เยอะนะครับ นี่ลูกชายสองคน นี่ลูกชายคนกลางคนเล็กนะครับ นี่ซาลาเปา นี่ครับสวัสดีครับลูก มีมากมายครับของฝากนะครับ มีลูกชายสองคน มีพี่สาวหนึ่งคนนะครับ เป็นพยาบาลอยู่อุ้มผางนะครับ มีกาแฟครับทุกอย่างกาแฟสดครับ เดี๋ยวไปดูที่ไร่นะครับดูไปดูที่ไร่ ดูที่ไร่นะครับ มีกาแฟครับไร่สดๆได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวตามมาครับนักถ่ายมา อันนี้ลูกค้าผู้ดีครับนี่มาพักผ่อน หนาวคิดถึงที่ เลยเวลาแล้วมั้งนี่นะครับ นี่ครับสวนกาแฟสด
ได้ยินแบบ
กาแฟสด สดนะครับนี่ครับ
นู่นครับยาวไปถึงนู่น
ยาวถึงบนดอยนู่นแล้วครับ อันนี้รถ กรมทางหลวงมาทำไฟครับ แค่นี้แหละครับอันนี้ลูกสาวผมครับนี่ชื่อดีใจ
โอเคฝากร้านฝากร้าน
แค่นี้แล้วนะ สวัสดีครับ